กราบสวัสดีสมาชิกห้องสูตรคำนวณ มาเจอกันใน สูตร2ตัวบนชุดที่2นะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการ ลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ เราต้องมาดู สูตรที่2นะครับสูตรที่2ในการวิเคราะห์2ตัวบน ว่าสรุปแล้วสูตรที่1กับสูตรที่2ตัวเลขมันมีตัวเลขคู่ใดบ้างนะครับที่เหมือนกันและคล้องจองกัน สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เพิ่งเข้ามานะครับ ถ้าชอบนะครับกดติดตามนะครับกดติดตามมาไว้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หากไม่เป็นการ เสียเวลานะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย จด แล้วก็ลองคำนวณตามนะครับลองคำนวณตาม วิธีการคำนวณมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะหรอกครับ มันมาจากการวิเคราะห์ของเรา แล้วก็เราทำสถิติย้อนหลังเพื่อหาโอกาสไปข้างหน้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เป็นกำลังใจในห้องสูตรคำนวณ มาดูเกี่ยวกับสูตร ในการหา ตัวเลข2ชุดนะครับ ตัวเลข2ชุด เราไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะครับว่ามันจะมาตำแหน่งหลักสิบหรือมาตำแหน่งหลักหน่วย เรามีพื้นฐานเกี่ยวกับค่า x 10 หน่วยเป็นตัวตั้งไว้แล้วนะครับ ค่า x 10 หน่วยนี่มันเป็นตัวตั้งเพื่อเอาไปเป็นองค์ประกอบของ2ตัวบนในงวดถัดไป หรือยังไงเพื่อนๆลองย้อนกลับแล้วก็ลองทำดูนะครับค่า x 10 หน่วยนี้ว่ามันมีประโยชน์ ในการเอาไปใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งหรือเปล่านะครับ แต่ตัวเลขของเรามันได้2ตัวนะครับ2ตัว <laughs> บนนะครับมันไม่ใช่6ตัวบนนะครับ <laughs> ก็เป็นแนวทางให้นะครับเป็นแนวทางก็เราได้2ตัวเรามั่นใจว่า2ตัวที่เราคำนวณมาเนี่ย มันออกอะไรนะครับอีกหนึ่งหมายเลขก็คือหลักร้อย หลักร้อยอันนี้ก็ต้องรออีกหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลงหลักร้อยให้ เพราะว่าคำนวณดูแล้วว่ามันมีวิธีการอยู่นะครับแต่มันไม่ได้เดินแบบสวยหรูนะครับไม่ได้เดินแบบสวยหรูตอนนี้ก็เอา2ตัวบนไว้ก่อน2ตัวบนไว้ก่อน แต่ทิศทางตัวเลขมันก็ไม่ไปไหนหรอกครับ ตัวเลขมันขึ้นแต้มลดแต้มลด ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆลองไปทำย้อนกลับนะครับตั้งแต่17มกราคมปี2567นะครับ ลองดูซิว่าการลดแต้มเพิ่มแต้ม แล้วก็ลองดูอีกหนึ่งอย่างก็คือเลข6กับเลข9ไม่ว่าจะมาบนหรือมาล่างรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้ว เลข6มาบนนะครับ ก่อนหน้านี้เลข6เลข9มาล่างนะครับ ทีนี้รอบนี้น่ะรอบวันที่1สิงหาเนี่ยเลข6กับเลข9เนี่ยมันจะกลับมาอีกหรือเปล่าเองเท่านั้นแหละครับ เราไปดูกันนะครับว่ามันจะมาหรือเปล่าถ้าเกิดมันไม่มาบนมันก็ต้องมาล่างครับ ไอ้9กับ6นี่แหละ เอาวิธีการนะครับวิธีการ ตัวเลขชุดแรกที่เราจะได้มานะครับ เราต้องทำแบบนี้นะครับเราใช้รางวัลที่1ของงวดก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ งวดที่ผ่านมา คือ งวดที่ผ่านมาคือ3 6 7 3 3 6นะครับ ไอ4 3 4 5 0 3เราไม่ใช้นะครับ งวดนี้ก็จะเป็น อันนี้ของวันที่16นะครับอันนี้จะเป็นของวันที่1อันนี้จะเป็นของวันที่16เราใช้ของวันที่16นะครับ2งวด เพื่อหารางวัลที่1 2ตัวบน ในงวดวันที่1นะครับ เพื่อนๆพอเข้าใจไหมครับคืองวด แล้วก็เว้นงวด เอางวดนี้นะครับงวดที่1กับงวดที่3งวดที่2ไม่เอา ลองทำดูนะครับลองทำดูงวดข้ามงวดไงครับงวดข้ามงวด คือเราจะใช้ตำแหน่งหลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับ ตัวแรกก็คือ504นะครับ504มันคือเลข4ตัวที่2คือ336หลักหน่วยมันก็คือเลข6เรานำ4กับ6มาบวกกันได้เท่ากับ10ก็คือ0นะครับ นับถอยหลังไป1แต้มก็คือเลข9นะครับ นับเพิ่มไปอีก2ตำแหน่งก็คือ1แล้วก็2ชุดแรกนะครับตัวเลขเราประกอบด้วย9012เอามาดูชุดที่2ชุดที่2เนี่ยเราจะใช้รางวัลเลขล่างนะครับ2ตัวล่าง เช่นเดียวกันครับ วันที่16วันที่16เพื่อไปหาวันที่1นะครับ วันที่16งวดก่อนหน้านี้ก็คือ16เดือน อะไรเอ่ยเดือน6นะครับ16เดือน6อันนี้มัน16เดือน7นะครับ ก็คือออก31งวดที่ผ่านมาออก21เราก็ใช้ตำแหน่งหลัก10นะครับของเลขล่าง2ตัว เอามาบวกกันครับ3บวก2เท่ากับ5 5นับถอยหลังไปก็คือ4นับเพิ่มไปก็คือ6ได้4 5 6แล้วทีนี้6บวกอะไรเท่ากับ10มันก็คือ4แต่ในเมื่อ4เรามีแล้วนะครับ เราต้องยืดไปอีกสักตัวครับเพื่อกันครับเพื่อกันเอาไว้นะครับเผื่อมันยืดมาถึงจุดนี้ ก็คือเลข7จะได้คือ4 5 6แล้วก็7นะครับ อ่ะครบแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือซ้ายมือ9012ขวามือคือ4 5 6แล้วก็7ทีนี้เราไปดู สูตรตัด สูตรตัด เราก็นำงวดนี้แหละครับ31กับ21 31เอามาบวกกันเท่ากับ4 21บวกกันเท่ากับ3 4บวก3เท่ากับ7 7นับถอยหลังไปคือ6นับเพิ่มไปคือ8ได้6 7 8 6 7 8นี้สำหรับ สูตร2ตัวบนชุดนี้ก็คือจะนำ6 7 8นี้ไปตัดนะครับ จะนำ6 7 8นี้ไปตัดคู่2ตัวบน ทีนี้เรามาดู <coughs> วิธีการเลย วิธีการของเขานะครับก็คือเรานำ2ตัว2เลข2ชุดนะครับคือ9012กับ4567เนี่ยเอาไปจับคู่ครับก็จะได้เป็น94 95 96 97 04 05 06 07 14 15 16 17 24 25 26แล้วก็27ได้กี่คู่ครับ4 6 8 12คู่นะครับ12คู่นี้ไม่ระบุตำแหน่ง10หน่วยนะครับ ถ้าเราจะกลับด้วยก็จะเป็น24นะครับ24คู่ เอาละทีนี้เรามาดูว่า ค่า x 10หน่วยเรา มันตรงไหม6 7 8 9 0นะครับ9ครับ0ครับ1 4 5 6 7แสดงว่า15ถูกตัดออกได้ครับเพราะไม่มี6 7 8 9 0เป็นองค์ประกอบนะครับ25ตัดออกครับเพราะไม่มี6 7 8 9 0เป็นองค์ประกอบ นะครับ ฉะนั้นก็จะเหลือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตอนนี้เหลือ14คู่นะครับเหลือ14คู่14คู่14คู่แบบไม่ระบุตำแหน่งนะครับ มาดูเกี่ยวกับ2ตัวบน ชุดที่ผ่านมานะครับคลิปก่อนหน้านี้ เราไปดูสิครับว่ามันมีคู่ใดบ้างนะครับที่มันเหมือนกัน เพราะว่าสูตรพวกนี้นะครับในตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ถ้าหากสูตรมันเดินจริง ตัวเลขมันก็ต้องสัมพันธ์กัน สัมพันธ์ในที่นี้ก็คือตัวเลขมันต้องเหมือนกันครับแต่ว่าตำแหน่งมันอาจจะไม่ใช่นะครับบางตัวก็ เป็นหลักสิบบางตัวก็เป็นหลักหน่วยมาดูนะครับ94ตัวแรกเลย94ในสูตรนี้นะครับกับ94ที่ผ่านมานะครับมีไหมครับมีนะครับ94คือ49นะครับแต่มันมาตรงกันนะครับคือ94 94ต่อมาคือ95มีไหมครับ95 59มีครับ ต่อมาคือ96 96มีไหมไม่มีครับ97 97 ในสูตรก่อนหน้านี้ก็ไม่มีนะครับ ต่อมา 04 05 06 07 04 05 06 07 มี 05 แล้วก็ 04 นะครับ ต่อไปคือ 14 16 17 15 เราตัดแล้วนะครับ 14 16 17 มีไหมเอ่ย ไม่มีครับ ผ่านไปเลย ต่อมาคือ 24 25 26 27 เอา 24 26 27 นะครับ 24 คือ 42 26 คือ 62 26 24 มีไหมเอ่ย 24 24 ก็ไม่มีนะครับ แต่เพื่อนๆอย่ามั่นใจนะครับ24 24 42 ไม่มีนะครับ 24 42 ไม่มีนะครับ 26 62 มี 27 2772 ด้วยนะครับ 2772 เห็นไหมครับให้ดูกว้างๆก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวเลขที่เราคัดออกมาเนี่ย 94 เดี๋ยวนะครับ ผมไม่ได้วงกลมไว้ให้ 94 95 04 05 นะครับ 04 05 26 04 05 26 27 นะครับ ทีนี้เราก็จะเหลือเท่านี้แล้วนะครับ แต่ มันเกิด ถ้าเราจะเอาสูตรตัดของ ชุดนี้นะครับมาใช้ก็คือ 6 7 แล้วก็ 8 6 7 8 ถ้าเราเล่น 6 7 8 จริงๆครับ มันก็จะเหลือเพียง 2 ตัวนะครับ26 กับ 27 นะครับ 6 มันจะมาบนอีกหรือเปล่า มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อันนี้คือที่ผมตัดและผมเน้นให้นะครับ มันจะมาหรือไม่มาเนี่ยเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเลขเราก็ทำไปตามที่เราคำนวณนะครับ แต่มันมีความขัดแย้งอีกบางอย่างนะครับ ความขัดแย้งอีกบางอย่าง มันเกี่ยวกับ สูตรตัวตัด มันก็ไม่ได้ขัดแย้งจริงๆหรอกครับ เพราะว่าสูตร ที่เราจะมาตัดเนี่ย มันจะมีอยู่1ชุดนะครับ อันนี้ผมเขียนให้กับเพื่อนๆหรือยังเนี่ย เดี๋ยวนะครับ มันจะมีอีก1ชุดนะครับ คือ ชุดที่ใช้ นี่แหละครับ เดี๋ยวนะครับ คือเดี๋ยวผมไม่ได้ลงนะครับ แต่มันจะมีชุดนี้แหละครับ ที่เป็นสูตรตัวตัดอีก1สูตร ซึ่งผม คาดว่ายังไม่ได้ลงให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ มันคือ012 ถ้าเอาจริงๆนะครับ เอากันจริงๆเลย012 ถ้าเอาตามสูตรเรา ที่มันเด่นสุด26ครับ2662 แล้วก็0แต่ ผมเอง ผมว่าโอกาสที่มันจะมา พวก เดี๋ยวนะครับ95นี่มาไหมเพราะเราต้องเขียนงี้ก่อนนะครับ โอกาสที่มันจะเพิ่มแต้มลดแต้มของ2ตัวบน เราคำนวณมาจาก336นี่แหละครับ3เพิ่มไปเป็น4 3ลดมาเป็น2 3เพิ่มไปเป็น4 3ลดมาเป็น2 6เพิ่มไปเป็น7 6ลดมาเป็น5ได้2มันที่มีตัวเลขเด่นจริงๆนะครับคือ2 3 4นะครับ2 3 4โอ้งวดนี้มันรู้สึกมันจะครอบคลุมน้อยนะครับ แต่เพื่อนๆก็ยังไงก็อย่าเพิ่งเชื่ออะไรมากนะครับมันเป็นเพียงการวิเคราะห์ในห้องสูตรคำนวณเพราะว่าถ้าเกิด012นะครับ012มันมาจริงแล้วก็ใช้สูตรตัวตัดก็คือ6 7 8นะครับมันก็จะได้คือพวก72 72แล้วก็26 62นะครับ72 72 27 62 26นะครับคือคู่นี้เป็นคู่ที่มันเด่นที่สุดนะครับโอกาสมันก็มาก็มีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกลุ่ม ชุดนี้นะครับ27นะครับ26นะครับ แต่มันก็ต้องระวังเลข4ด้วยนะครับเลข4แต่ถ้าหากว่า งวดนี้เลข6มันจะมาซ้ำใน2ตัวบนนะครับ มันก็จะมากลุ่มนี้แหละครับ มันก็จะมากลุ่ม26นะครับถ้ามันมาถ้ามันไม่มางวดนี้ก็คือมันไม่มาเลยนะครับ6 9มันอาจจะไปลงล่างนะครับ แล้วรอบนี้เป็น ผลสลากของ วันพฤหัสนะครับ อังคารพุธพฤหัส มันจะต้องเป็นตัวเลขไม่เบิ้ลก็หามไม่หามก็เรียงไม่เรียงก็ตองนะครับ หรือมันอาจจะมาออกมาแบบ สมมุตินะครับอันนี้มัน26มันอาจจะออก5 2 6ก็ได้ครับเพราะว่า5กับ6มันมาเลขติดกันนะครับแต่เผอิญว่าพอออกสลากเนี่ยมันจะฉีกออกไป หรืออาจจะออก8 7 2นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับผลรางวัลที่เคยออกมานะครับงวดที่ผ่านมามันออกอะไรเอ่ย336ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจำที่ผมเคยพูดได้ไหมครับ เห็นไหมครับนี่583 594 405 504มันออกนี่ตรงนี้แหละครับ แล้วรอบนี้มันย้ายมานี่ครับ มันเคยย้ายมานะครับ503นะครับออก503 503พอมันออก503ปั๊บ มันย้ายกลับมาคือ332มันผิดไป ตำแหน่งหลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ผมคาดว่าน่าเกิดมันย้ายมาฝั่งนี้แล้วรอบต่อไปมันต้องย้ายกลับมาอยู่ในปี66นะครับ <laughs> อาจจะย้ายกลับมาปี66มันก็อยู่ละแวกนี้แหละครับมันก็จะอยู่ละแวกนี้แหละครับ เพื่อนๆสังเกตเกี่ยวกับการออกผลสลากให้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันออกตรงกันทุกงวดนะครับเดือนกรกฎามันจะต้องถัดไปเดือนสิงหาอะไรแบบนี้แหละครับรอบนี้ก็กรกฎาสิงหาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็กรกฎาสิงหา และทีนี้มันจะย้ายไปฝั่งไหนล่ะ ถ้าเกิด <coughs> มันย้ายมาฝั่งนี้มันก็เข้าทางเลยแล้วครับ <laughs> มันก็เข้าทางเลยนะครับคือ872เนี่ยนะครับ คือแต่ว่าของเราคือ27นะครับแล้วก็26ให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางยังไงผมไม่กล้าการันตีนะครับแต่ เลขที่มันจะออกมันอยู่ในกลุ่มใหญ่ครับเพื่อนๆลองดูสิครับว่า สูตรที่1นะครับ2ตัวบนกับสูตรที่2 2ตัวบนเนี่ย มันอยู่กันแบบไหนนะครับ มันมีตัวเลขตัวใดที่ซ้ำกันบ้างแล้วก็มันจะเหลือทั้งหมดกี่สูตรนะครับมันจะเหลือทั้งหมดกี่สูตรคือเราดูสิครับว่า ตัวเลขคู่ใดนะครับที่มันเหมือนกัน เราคัดออกมาครับคัดออกมาแล้วลองคำนวณที่ว่า ถ้าเราซื้อแหใหญ่ มันจะได้แค่ไหน ถ้าเรา แหกลางเหรอครับ แหกลางคือกลุ่มนี้นะครับกลุ่มใหญ่ทั้งหมดคือ 94950405 นะครับเนี่ยนะครับ 94950405 แล้วก็ 62 นี่คือตัวเน้นนะครับ6272นั่นคือตัวเน้นแล้ว พอที่จะเข้าใจไหมครับยังไงผมยังไม่สรุปนะครับแต่เอาไปเป็นแนวทางก่อน เพราะเดี๋ยวผมต้องไปเจาะให้ได้นะครับว่า ไอ้กลุ่มตัวเลขตัวเนี้ย มันจะมาจริงหรือเปล่าหรือมันจะทิ้งไปเลยนะครับงวดนี้เพราะผมกลัวว่า ค่า x มันจะมาจับกันเองนะครับค่า x 10 หน่วยมันจะมาจับกันเองหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเลขที่เหลือนะครับคือ1 2 3 4 แล้วก็5นะครับ มันมาจับกันเองนะครับ เดี๋ยวต้องไปวิเคราะห์อีกหนึ่งครั้งนะครับไปวิเคราะห์อีกหนึ่งครั้ง ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับหรือเพื่อนๆมีสูตรเป็นของตัวเองหรือไปดูสูตรของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับเอามาเปรียบเทียบกับของผม เพื่อนๆนำไปใช้ได้หมดแล้วครับไม่ว่าอาจารย์ท่านไหน ทุกท่านนะครับที่ลงคลิปวิดีโอเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นการเผยแพร่นะครับ เผยแพร่เกร็ดเผยแพร่ แนวทางให้กับเพื่อนๆ ทุกๆคนล่ะครับ เพราะว่า YouTube เราไม่มีกลุ่มห้องลับนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับ จริงๆผมอยากให้เพื่อนๆของห้องสูตรคำนวณเนี่ย เขียนเกี่ยวกับสูตรผม เขียนเกี่ยวกับสูตรของอาจารย์ท่านอื่นนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ ลองลงทุนสมุดนะครับสักเล่มแล้วก็พอว่างๆนะครับพอว่างๆก็นั่งคำนวณดูเราใช้วิธีการ ของแต่ละอาจารย์มาผสมกันก็ได้นะครับเพื่อหาโอกาสให้ตัวเอง เราทำฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสลาก N3 มันจะออกมาเนี่ยมันเป็นผลดีกับเพื่อนๆนะครับมันเป็นผลดีกับเพื่อนๆเราก็จะได้มีแนวทางในการเลือกซื้อนะครับ ก็อยากจะให้รัฐบาลนะครับ <laughs> ขายในแอปเป๋าตัง นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับมันมีอยู่แล้วกองสลากลองไปดูพิจารณาใหม่นะครับ ซื้อกับกองสลากโดยตรงดีกว่าครับอย่าไปผ่านเอเย่นอะไรมากเลยครับเพราะว่ามันจะวุ่นวายไปนะครับไหนๆก็มีแอปเป๋าตังเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ซื้อกันง่ายราคาก็ถูกต้องไม่มีการโกงนะครับไม่มีการโกงใดๆทั้งสิ้นในแอปเป๋าตังทางรัฐบาลก็เป็นประกันนะครับถ้าไปซื้อตามร้านค้าเนี่ยอาจจะมีการตกหล่นบ้างอาจจะมีการ ส่ง number ไม่ถึงหรืออาจจะลืมส่ง number นะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ฝากรัฐบาลฝากกองสลากไว้ด้วยนะครับ จากเพื่อนๆจากคนที่ชอบเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ มันเป็นการท้าทายนะครับถูกก็ดีนะครับไม่ถูกก็อย่าไปเสียใจนะ <laughs> มีโอกาสใหม่ครับ16วันเจอกันครั้งนะครับ15วันเจอกันครั้ง ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ หลายปีมากขอบคุณจริงๆนะครับจาก ผมห้องสูตรคำนวณนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ ในห้องนะครับเป็นกำลังใจในห้องคอมเมนต์ใดนะครับที่ ดูแล้วว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสมนะครับเราเป็นคนไทยนะครับเราก็บอกแล้วเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราทำเพื่อความชอบสรุปให้นะครับตัวที่มันเด่นสุด26แล้วก็27ครับ อย่าลืมกลับด้วยนะครับ72ไปเลือกซื้อสลากไว้ก่อนนะครับหาหลักร้อยมาใส่เดี๋ยวผมก็จะไปหาหลักร้อยมาด้วยนะครับไปหาหลักร้อยมาแล้วก็ วิเคราะห์อีกทีนะครับว่า26 27เนี่ยมันเด่นจริงหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณครับ